เกิดเรื่องอีกแล้วนะพี่น้อง ทหารไทยไปปฏิบัติหน้าที่ แล้วเจอทุ่นระเบิดจนบาดเจ็บ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ แต่เป็นครั้งที่ 5 แล้วด้วย งานนี้ภูมิธรรมเนี่ยรองนายกก็เลยบอกว่า ถ้าขาดอะไรเนี่ยบอกมานะ ไม่ต้องโพสต์ขอของจากประชาชนผ่านเฟซบุ๊กให้มันวุ่นวาย เหตุเกิดที่ชายแดนไทยกัมพูชาแถวศรีสะเกษกับสุรินทร์ทหารไทยลาดตระเวน แล้วก็เกิดเหยียบทุ่นระเบิดขึ้น กัมพูชาเนี่ยก็โดนข้อหาว่าใช้ทุ่นระเบิด ซึ่งก็ผิดอนุสัญญาออตตาวากระทรวงการต่างประเทศไทยก็เลยเตรียมฟ้อง UN นะ ให้มันรู้แล้วรู้รอดภูมิธรรมบอกว่าตามกฎหมายระหว่างประเทศ เรามีสิทธิ์ยื่นเรื่องต่อสหประชาชาติ เพื่อให้ UN เนี่ยส่งหนังสือแจ้งทั้งสองฝ่าย แล้วมีกระบวนการแก้ไข ซึ่งตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศของเราเนี่ยก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะ จุดสำคัญก็คือต้องให้ประชาชนในประเทศเนี่ยเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าแต่เป็นเรื่องของความมั่นคงระดับชาติ แต่ไฮไลท์ดราม่าจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ กองทัพภาคที่ 2 โพสต์ขอรับบริจาคลวดหนามหีบเพลงผ่านเฟซบุ๊กภูมิธรรมเนี่ยถึงกับเบรกนะ บอกว่าไม่ต้องโพสต์หรอกถ้าขาดอะไรเนี่ยบอกมา รัฐบาลมีงบกลางให้ คือฟังดูเหมือนพ่อบอกลูกนั่นแหละว่าขาดอะไร บอกพ่อนะ เดี๋ยวพ่อโอนให้ หลังเหตุการณ์เนี่ยประชาชนแถวนั้นก็เริ่มย้ายหนีเพราะกลัวไม่ปลอดภัยภูมิธรรมก็เลยบอกว่าทุกฝ่ายเนี่ยต้องลงพื้นที่ทำความเข้าใจนะ อย่าให้ตื่นตระหนกเกินไป เพราะว่าตอนนี้สื่อก็เยอะ ทั้งสื่อหลักแล้วก็เพจต่างๆ บางเจ้าเนี่ยอาจจะทำให้คนไม่สบายใจมากขึ้น มีคนโจมตีว่าภูมิธรรมเข้าข้างเขมรบ้าง หรือพูดลดความรุนแรงของเหตุระเบิดที่โรงพยาบาล ซึ่งเจ้าตัวก็ชี้แจงนะว่าไม่ได้เข้าข้างใคร ข้อเท็จจริงก็คือระเบิด BM 21 กระจายไม่ได้เจาะจงเป้าหมาย ถ้าเจาะจงจริงๆเนี่ยจะต้องไม่มีพลเรือนเสียชีวิต ประโยคนี้ฟังแล้วทั้งเครียดทั้งงงนะ แต่ก็ต้องเข้าใจนะ ว่าการเมืองเนี่ยมันซับซ้อน งานนี้ไม่จบแค่การเมืองระหว่างประเทศ แต่ลามไปถึงในประเทศ เพราะว่ามีนักวิจารณ์บางคนเนี่ยพูดแรงเกิน จนภูมิธรรมบอกว่าจะฟ้องนะ แม้ปกติเนี่ยจะไม่ชอบฟ้องใคร แต่รอบนี้เนี่ยต้องให้เป็นคดีตัวอย่างว่าพูดอะไรก็ต้องรับผิดชอบด้วย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปัญหาความมั่นคง ไม่ใช่แค่เรื่องของทหารหรือรัฐบาล แต่คือเรื่องของทุกคน การสื่อสารที่ชัดเจนเนี่ยจะช่วยลดดราม่าได้เยอะ ส่วนใครขาดอะไรก็อย่าเพิ่งโพสต์เฟซบุ๊กนะ บอกผู้ใหญ่ซะก่อนเผื่อจะได้ของไวกว่า